มาแล้ว ยาวแล้วนะยาวยาว พี่โก้อยู่หน้าสุดแล้วพี่โก้อยู่หน้าสุดแล้ว เจ๊หน่อยแล้ว อยู่ด้านหลังเราอยู่ด้านหลังเราด้านหน้าให้เขาไปแล้วมัน มันหน้ามีแต่ขาแรงนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีห้าหกกลุ่มแล้วแล้วตอนนี้กลุ่มจะแตกแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเป็นความดูเดือดแล้วดูเดือดแล้วนะ ตอนนี้ให้ชมช่วงนี้ไปก่อนนะ มีน้องเป็ดนะครับไปแล้วนะ กลุ่มหน้านี่ตั้งลำไปสามแล้วนะ น้องกันกำลังไปนะพี่โอ๊คกำลังไปนะไปประกอบร่างอยู่นะ ไปแล้วน้องตั้มนะครับ อันนี้น้องตั้มนะครับน้องตั้มแล้ว เออ อันนี้น้องต้นนะครับไปแล้วครับเริ่มไปประกอบร่างแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้กลุ่มหน้าตั้งไปแล้วสามนะครับ สี่นะสี่ ตอนนี้กลุ่มหน้าตั้งแถวไปแล้ว สี่นะครับสี่ อันนี้กลุ่มหลังก็ปั่นเบาๆอยู่ครับเรื่อยๆนะเรื่อยๆ ไม่รีบครับไม่รีบ ยังไม่ได้ถ่ายรูปทุกคนเลยนะวันนี้ ทางมันแคบนะตอนที่เรามาตอนนี้มันเป็นสี่เลนมันจะถ่ายรูปง่ายนะเอาแล้วตั้งแล้ว เริ่มตั้งแล้วนะไปไล่รอนะครับ นี่กลุ่มหน้าครับกลุ่มหน้า ข้างหน้าเป็นน้องเบียร์ น้องเบียร์น้องกัน อันนี้ก็คือเซาเทิร์นแล้วนะ ตั้งแถวนะตั้งแถวใหม่แล้วนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเราไปดูด้านหน้า โอ้ยข้างหน้านี่ นู่นด้านหน้าอยู่ไกลแล้วนู่นด้านหน้าอยู่นู่น ไล่ไม่ทันแล้วเลยเอาแล้วข้างหลังมาแล้วแล้ว ข้างหลังมาแล้วดูด้านหลังด้านหลังกำลังตั้งธงอยู่แล้ว ด้านหน้าก็มองอยู่ว่าข้างหลังจะมาหรือยังแล้วอ่าแล้วครับไปแล้วครับ น้องกันยิงไปแล้วครับด้านหน้าแล้วไปแล้วน้องกันไปแล้วครับ ด้านหน้ามีสองสี่หกนะครับ ด้านหน้ามีหกลำนะครับ ตอนนี้ด้านหลังกำลังไปประกอบร่างอยู่นะครับน้องเป็ดลากไปแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ไปประกอบร่างใหม่ก่อนนะครับ ยาวแล้วนะยาวแล้วตอนนี้ ใกล้ถึงแล้วนะ ลากไปจะถึงติดหมดแล้วนะ เรายังไม่ไปด้านหน้านะต้องไปด้านหน้าเดี๋ยวด้านหน้าหนีไกลแล้วให้ด้านหลังเข้าไปใกล้ติดก่อนนะค่อยไปแล้ว เราอยู่แค่กลุ่มนี้ก่อนแล้วไปหน้าเดี๋ยวหน้าหนีนะเราดึงไว้ครับดึงไว้ <laughs> ดึงไม่ให้หน้าหนีแล้ว น้องเป็ดก็ค่อยลากไปนะครับด้านหน้ายังไม่หนีแล้วยังครับยังอยู่แล้วยังอยู่ ไปแล้วนะน้องเป็ดไปแล้วนะ ยาวแล้วนะ ไปแล้วประกอบร่างแล้ว ถนนสี่เลนนะถนนเซาเทิร์นนะ ที่รับชมอยู่เนี่ยเป็นถนนเซาเทิร์นนะ ถนนเส้นปั่นกินหอยนะ ปั่นแข่งขันปั่นกินหอยนะ ใช้ถนนเส้นนี้นะ นี่กลุ่มสองแรกลากอยู่นะครับ ความเร็วมอเตอร์ไซค์อยู่ที่หกสิบนะครับตอนนี้ เสาเทิร์นครับเสาเทิร์นเสาเทิร์นพาเพลิน ความเร็วอยู่หกสิบนะตอนนี้เอาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ กระตุกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เพื่อไล่กลุ่มได้ทันนะครับ ใกล้ทันแล้วนะครับ ทันแน่นอนนะหัวลากเปลี่ยนหัวลากเครื่องเครื่องใหม่แล้วนะครับ เดอะโวเจ็ตกับเดอะโวเจ็ตนะ น้องก๊อฟไปอยู่แล้วน้องก๊อฟไปอยู่แล้วก็ไปปฏิบัติราชการแล้วนะ ปฏิบัติราชการทหารแล้วรับใช้ชาติแล้วน้องก๊อฟเรานะน้องก๊อฟกองบินเจ็ดครับ วันนี้โกไรเดอร์ไม่ได้มานะโกติดภารกิจที่กรุงเทพมหานครนะจะเดินทางกลับสุราษฎร์พรุ่งนี้นะโกไรเดอร์ร้านจักรยานเลสซิ่งเวิร์นะ แต่วันนี้นักปั่นเรามาครบหมดอันนี้น้องอาร์มนะครับลากกลุ่มมาเพื่อมาประกอบลากกลุ่มหน้านะครับ อีกยี่สิบเมตรติดแล้วนะครับข้างหลังหันมามองนะครับโดยน้องเบียร์ยิ่งเจริญนะครับ ติดแน่นอนนะครับ น้องอาร์มลากมาจะติดแล้วนะครับ ความเร็วมอเตอร์ไซค์อยู่หกสิบยืนนะครับตอนนี้ อีกสิบเมตรติดแล้วนะครับมาประกอบลากต่อนะครับ มาแล้วนะครับ เนี่ยประกอบร่างแล้วนะครับ โอ้โหนี่ ลากอยู่เป็นน้องเบียร์นะครับประกอบติดแล้วนะครับ ด้านหลังประกอบลากติดแล้วนะนี่พี่คนชัยก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับมาติดกันหมดแล้วนะครับ ตั้งลำใหม่ได้แล้วนะครับติดหมดแล้วนะครับ ติดแล้วนะติดแล้วนะครับ ซ้ายนะซ้ายนะ ซ้ายซ้าย